สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยที่ผมได้ทำการลงดาซี่โชว์ความตึงอะไรไปนะแล้วคือแบบผลตอบรับเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับและในวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการเล่นดาซี่ทั้งหมด 10 เกม แล้วผมก็จะทำการรวบรวมไฮไลท์แต่ละเกมมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ 10 เกมเนี่ยมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถชนะได้กี่เกมนะผมไปก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ช่องของผมเนี่ยจะถึง 1,000 sub และขาดอีกแค่ไม่กี่คนเท่านั้นช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแป๊บเดียวเลยเท่านั้นก็คือจะครบแล้วนะครับค่ะท่านผู้ชมกดติดตามแล้วครับผมไปได้เวลาลุย ลำแสงพิฆาตดวงตาไปก่อนเลยกาลีครับผมเปิดมาอย่างสวยงามแล้วจังหวะนี้ยังไงคือแบบเจ็บหมดทุกตัวแต่ผมไม่มี ulti แล้วเมื่อกี้ผมวาง ulti ว่าวไปนะทุกคนไม่ใช่อะไรแล้วน้องทูเลนอย่างนี้ลาก่อนครับผม แล้วพวกน้องๆหนูๆมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าพี่ขออนุญาตมาทำการจับมือ mage น้องกาลีก่อนแล้วเอาไป1เจ็บโอ้โหนี่ไม่ใช่1เจ็บแล้วครึ่งหลอดเอาไป1 kill แล้วเก็บกาลีไป1ครับผมสวยงามจ้า แล้วน้องกาลียืนอยู่คนเดียวนี่มันเหงาหรือเปล่าพี่ขออนุญาตทำการจับมือทักทายเอาไปก่อน1เจ็บ <laughs> เอาแล้วน้องกาลีคนดีคนเดิมมาเดินคนเดียวอย่างนี้ก็ขออนุญาตทักทาย <laughs> โคตรแรง ฮันแน่ใครมาแอบตี dark เอาน้องทูเลนอย่างนี้ขออนุญาตจับมือทักทายลาก่อนระเบิด2ลูก <laughs> โคตรแรงอุ้ยเจ็บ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 แต่ขออนุญาตเดินหนีแบบชิวๆครับผม <laughs> นี่คือแบบเล่นมันมากเอาแล้วกาลีเอาเปล่ากาลีเอาเปล่าอ้าวอย่างนี้เปิ้ง1ทีแล้วเรียบร้อย <laughs> โคตรสวยงามครับผม เกมที่1เปิดมาได้อย่างสวยงามโหโคตรตึงโคตร god โคตรอันตรายสำหรับดาซี่ตัวนี้นะทุกคน อ้าวแอดเน็ตทำไมมาอยู่ตรงนี้ละจ้าลำแสงพิฆาตดวงตา เอาแล้วจังหวะนี้พวกน้องมาชุมนุมอะไรกันอยู่ตรงนี้พี่ขออนุญาตล็อก2สยองขวัญตายหมดนะตายหมดนะพี่ไม่ได้ขู่แต่มันคือความจริงอ้าวตายหมดนะ ตายหมดจริงครับผม triple kill แบบสวยงาม เอ้ยพวกน้องมาทำอะไรกันพี่กำลังตี dark อยู่เพลินๆอย่านะให้พี่ล็อกแล้วอย่างนี้ซิลไม่รอดแล้วครับผม <laughs> แก่ตายซะแล้วพวกน้องๆหนูจะมีใครอยากเอาต่อหรือเปล่าเอางี้แอดเน็ตแอดเน็ตอ้าวอ้าวอ้าวตายนะตายนะอ้าวตายจริงครับผมอย่างนี้ไม่รอดแล้ววาง skill 2ดักเลย <laughs> ผมก็ไม่รอดเหมือนกันว่ะทุกคน อ้าวทำอะไรกันจ้าน้องสาวแอบมองเธออยู่นะจ้าแล้วล็อก3สยองขวัญอย่างนี้ไม่รอดแล้วเออหู damage โคตรแรงแล้วเจ้านี้ว้าวเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนล็อกโดนล็อกวอลเลนอ่ะ <laughs> ตอนแรกโอ้โหเมื่อกี้สวยจัดทุกคน โอเคครับก็ชนะอีก1ตาแบบสวยๆคมๆนะตอนนี้ชนะ2แพ้0อยู่นะครับก็ ยังไม่อยากให้สกอร์ในการแพ้เนี่ยมันขยับขึ้นมาเอาสกอร์ชนะขึ้นก่อนนะครับโอเคซึ่งผมขออนุญาตพูดดักไว้ก่อนเลยพูดดักไว้ก่อนเลยคือแบบบางตาเนี่ยผมก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบกหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับการกดโซโล่สำหรับผมนะคือเราก็ไม่สามารถเล่นดีได้ทุกตานี้ผมพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ายังไงการกดโซโล่เนี่ยมันมีแพ้มันมีชนะแน่นอนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะชนะได้กี่ตานะอันนี้ก็เลยเป็นความยากของ ROV ในการกดโซโล่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจัดไป9 kill ตึงๆนะครับทำ damage ไป 27.8% นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมต่อไป เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ผมเวล4แล้วนะเลนบนทำอะไรกันขอยัดจับ2สยองขวัญอย่างนี้ไม่รอดแล้วอาดูอินเป็นตัวแท้งเป็นตัวแท้งก็จริงนะแต่ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้น่าจะโดน skill ผมแบบ ทีละพัน skill แรงนะ skill ผมแรงนะบอกไว้ก่อน skill ผมแรงนะบอกไว้ก่อนลำแสงพิฆาตดวงตา เอาและแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเอเลนดอร์ขออนุญาตจับเลยละกันจังหวะนี้ใช้ combo คอมจอยเอ้า <laughs> ซูเปอร์แมนอย่าแกล้งเพื่อนโอเคอย่างนี้รอดไหมไม่รอดแล้วล่ะครับผมสำหรับเอเลนดอร์โอ้โหคือเมื่อกี้ใจเสียจัดซูเปอร์แมน อ้าวแล้วน้องเอลซูหายตัวมาอย่างนี้ขออนุญาตจับไม่รอดแล้วครับอย่างนี้ และทีมผมนัวจัดและทีมผมนัวจัดผมดักล่างเงาเอเลนดอร์อย่างนี้รอดเปล่ารอดเปล่า โดนระเบิดเข้าไปครับผมนี่ตีป้อมด้วย เทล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 ยิงป้อมเทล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 โอ้เทลยิง creep เทลยิง creep อย่างนี้โอ้คือจบได้ทำไมเทลไม่จบล่ะลูกตามนั้นคือจบครับท่านผู้ชม <laughs> ไอเทลมันตีป้อมจบได้มันไม่กดตีป้อม นะก็เรียบร้อยครับผมแพ้มา1เกมเนี่ยครับผมคือแบบมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเวลาแบบเราสามารถชนะได้แต่เพื่อนเรามันแบบเล่นไม่ตรงตามใจของเรานี่เทลระดับภาคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมต่อไปครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแวนออฟอยู่แถวๆนี้แล้วเจ็บอย่างนี้ขอยัดกด ulti ไปอย่างนี้ไม่รอดแล้วครับผมสำหรับน้องแวนอุ้ยไม่ตายไม่ตายกด ulti เข้าไปเรียบร้อย <laughs> จะมาทำอะไรป้อมบนของเลนพี่เหรอจ๊ะน้องเทลอย่างนี้ไม่รอดอีกหนึ่งลายครับผม โดนระเบิดไป น้องยุ้ยมาทำอะไรคนเดียวเหรอจ๊ะขออนุญาตกดล็อกน้อง ulti น้องก็ไม่รอดหรอกโอ้โหไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วทาร่าเก็บงานให้สวยงามครับผมเฮ้ยแวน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 มีอะไรค่อยๆคุยกันเหยียบระเบิดไปหนึ่งทีโอ้โหคือแบบครึ่งหลอด น้องจะเอาพี่เปล่าน้องจะเอาพี่เปล่าเอาเห็น2ตัวล็อก2สยองขวัญอย่างนี้รอดหรือเปล่ายุ้ย โอ้โหโดนล้าอีกแล้วอ่ะคือเกมนี้ assist 7แล้วนะ แล้วน้องเทลเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้พี่ขออนุญาตทำการจับมือทักทายอย่างนี้ไม่รอดแล้วน้องเทล ระเบิดลำแสงระเบิดลำแสงคืออะไร ซีเนียลซีเนียลเอาเป้าซีเนียลเอาเป้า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 เอาหมดได้เป้าเอาหมดเป้าเอาหมดใครประเทศไทยใครก็ได้ไม่ใช่นักเลงไม่ใช่นักเลงอะไรพูดมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้อย่างนี้ผมจบนะอย่างนี้ผมจบนะน้องแวนน้องแวนเอาไปก่อนโอ้โห เหลือ10 เปอร์ถอยกลับบ้านไม่ดีน้องพี่ให้โอกาสน้องถอยนะพี่ให้โอกาสน้องถอยนะจบเปล่าพี่จบนะถ้าน้องไม่กันป้อมแตกนะล็อก2สยองขวัญอย่างนี้ลาก่อนก่อนจบเกมยังสวยงามอะไรคือการที่เพิ่งมาได้ kill ตอนฉากสุดท้ายนี่ผม assist เกมนี้13นะทุกคน assist 13ไม่ใช่เรื่องตลก <laughs> โอเคคือเกมนี้เรียกได้ว่าไม่ได้ไฮไลท์เลยว่ะโอเคครับผมจบมาอีก1เกมตอนนี้ก็ชนะ3แพ้1นี่ครับผม ข้อไขในเราเรื่องจากฟาร์มบักแดงแล้วก็ buff ฟ้า ไม่ใช่นี่ว่าผมฟาร์ม buff ฟ้าก่อนแล้วค่อยมาฟาร์ม buff แดง <laughs> โอเคเวล4แล้วนะมีใครอยากจะลอง test damage ของพี่ไหมว่าพี่ดาซี่เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนแบทแมนอยู่เปล่าแบทแมนอันแน่แล้วอย่างนี้ไม่น่ารอดทำการล็อกโอเคฮึบแล้วทำไมยิงแล้วฟ้าเข้าไปแล้วทำการเก็บงานแบบสวยงาม
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว
รอดได้ไง <laughs> ลบฮุกแก๊กได้ไงวะเมื่อกี้โหช็อตโคตร reflex วัยรุ่นน่ะ โอ้โหทุกคนคือเกมนี้เรียกได้ว่าสกอร์1-5-1คือแบบโดนแบทแมนล้วงอย่างเดียวเลยครับเกมนี้เล่นไม่ได้แต่ผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่มากที่สุดครับเกมนี้ การป้อมกันก่อนเพื่อนเฮ้ยแบทแมนแกเอ้ยกด skill หนึ่งทันแล้วล็อกแบทแมนมึงทำกูไว้เยอะมึงทำกูไว้เยอะมึงโดนกูมึงโดน roam กูฆ่าหน่อยเป็นไงตอนนี้คือแบบมีอารมณ์มาก พี่มาแล้วน้องรอพี่แป๊บพี่กด skill หนึ่งมาแล้วยิงนาคอสเอาไปก่อนหนึ่งทีแก๊กมาแก๊กมาอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วปะไม่มีเพื่อนแล้วนะแก๊ก น้องคาเฟนี่มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวล่ะลูกเรียบร้อยลาก่อนน้องคาเฟนี่ และจังหวะนี้เพื่อนเรามันเอาสุดเอาจริงเอาเพื่อนจบเลยจบได้จบเลยแล้วล็อกสองสยองขวัญอย่างนี้ แก๊กตายไปก่อนโอ้โหแต่ทุเรนมีแข็งอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้จบได้เลยป่ะเพื่อนจบได้เลยเป้าตีป้อมไปก่อนเลยครับผมรีบจบผมรีบจบผมแค้นแบทแมนมากโอเค ก็ขออนุญาตสรุปคะแนนกันสักนิดนึงเนี่ยผมเล่นไปทั้งหมด5ตาตอนนี้ชนะ4แพ้1นะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเกมต่อไปดีกว่าทุกคน น้องมาหลอดจะมาทำอะไรกับ buff พี่เหรอจ๊ะขออนุญาตกด punish ลงหัวไปก่อนเลยละกันเฮ้ยเอาไงเอาไงน้อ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 งอยากจะมีเรื่องหรือเปล่าน้องซีอ้าวเข้ามาอย่างนี้ตายนะตายนะตายจริงนะแล้วคิกซี่ยกไปอย่างนี้อากาศข้างบนเป็นไงบ้างเฮ้ยไม่ตายไม่ตายขออนุญาตพุ่งเข้าไปยิง น้องยุ้ยจะเอตัวเองอย่างนี้ไม่รอดแล้วป้าขออนุญาตทำการหนึ่ง combo เต็มแล้วน้องซิลน้องซิลเอาเปล่าน้องซิลเอาต่อครับผมนี่ punish ลงหัวแล้วก็ระเบิด2ลูกใช้แค่ลูกเอาแล้วน้องยุ้ยทำไงงี้พี่มี ulti นะพี่ขออนุญาตล็อกอ้าว ulti เผลอไปแล้วอย่างนี้ขออนุญาตเก็บงานลำแสงพิฆาตดวงตา มาเดินอะไรตรงนี้คนเดียวล่ะจ๊ะขออนุญาตเก็บงานอุ้ยซิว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 ยายาแล้วผม warp หนีแล้วผมเก็บ mage มัน น้องแวนจะกันป้อมเหรอจ๊ะพี่ไม่ให้กันนะถ้าน้องกันน้องอาจจะเจ็บนะหนึ่ง combo <laughs> แค่ skill 2กับ skill 1น้องแวนก็เจ็บอ้าวแล้วมาหลอดอย่างนี้ตายครับผมอาเลนเอาต่อเปล่ายังไงสู้เปล่าอุ้ยเอาเท <laughs> ulti ว่าไปหนึ่งทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวอย่างนี้จบเกมยังสวยงามครับผม นะเรียบร้อยผมชนะมาอีกหนึ่งตาตอนนี้ชนะ5แพ้1นะครับเดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไป มาครับผมเอาแล้วน้องไบร์ทอย่างนี้ขออนุญาตจับมือทักทายอย่างนี้ไม่น่ารอดป้าฉี่ combo คอมจอยผลักเขากำแพงอย่างนี้โคตรสวยน้องเราเรียกน้องจะมาลำอะไรเอาไปหนึ่งทีเฮ้ยชี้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 ผมเอาสุดแล้วโดนระเบิดไปก่อนไอ้รอเลี้ยวแล้วผมมี ulti ครับอย่างนี้ไบร์ทขออนุญาตจับมือทักทายรอดเปล่ารอดเปล่ารอดเปล่าแล้วหนึ่ง combo อุ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยไบร์ทมี ulti เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเอาสุดเพื่อนผมมันเอาสุดเพื่อนผมเอาสุด อ้าวแล้วน้องไบร์ทอย่างนี้โดนจับอย่างนี้ไม่น่ารอดป้าขออนุญาตใช้หนึ่ง combo หนึ่ง combo เต็มพวกน้องกำลังทำอะไร Dark Slayer ขออนุญาตล็อกสองอุ้ยล็อกไม่โดนแต่ล็อกหยานโดนอย่างนี้หยานแก่ตาย เอาแล้วน้องไวโอเลตล็อกสามสยองขวัญโอ้โหสวยจัดแล้วจังหวะนี้โอ้โหโคตรเจ็บเจ็บทุกตัวเลยเพื่อนเจ็บทุกตัวเลยอึ๊บตายไหมไม่ตายสักตัว <laughs> ล็อกโดนอย่างนี้ไวโอเลตลาก่อนครับผมหนึ่ง combo เต็ม <laughs> โคตรแรงแล้วอุ้ยโดนรวบอุ้ยแต่เพื่อนผลักสวยเพื่อนผลักสวยแล้ววาง skill ครับวาง skill อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บวิ่ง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 ยานยานยานเฮ้ยยานยานมาสุดยานมาสุดยานมาสุดแล้วอย่างนี้ตายนะวาง skill สองเรียบร้อยยาน เรียบร้อยครับผมชนะมาอีกหนึ่งเกมแบบตึงๆคมๆนะตอนนี้ชนะ6แพ้1นะครับถือว่าทำสถิติมาได้เรียกว่าดีเยี่ยมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมต่อไปดีกว่าทุกคน อ้าวแล้วเหมือนผมเห็นโอเมนอย่างนี้ขออนุญาตจันตีล็อกอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วครับผมโดนหนึ่ง combo อุ้ยตีไม่เข้ามันกด skill 2กัน damage แต่ยังไงน้องก็รับ damage พวกพี่สองคนไม่ไหวหรอกไอเทนมึงมายืนอะไรแถวนี้เดี๋ยวมึงตายนะเดี๋ยวมึงตายนะได้ stack แล้วนะผมอ้าวแล้วเจอเอลสูอย่างนี้ล็อกวางไปเลย2ลูกฮึบฮึบ ระเบิด2ลูกครับผมไป1ตัวแล้วเกตเทมเองหนึ่งเอาแล้วแก๊กดูสวยจัดวางระเบิดไปลาดเพื่อนคมๆ <laughs> โอเมนมันห้าวอ่ะอย่างนี้มันต้องโดนล็อกซะหน่อยนี่อย่างนี้กด skill 2ไปแล้วดูนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บจริงนะเจ็บจริงนะแล้วระเบิดตุ้ม ไอ้นาคอสมึงจะกล้าเล่นเกินไปแล้วงี้ล็อกไม่รอดแล้วครับผม ระเบิด1ที ไม่นะทำไมเราสู้ไม่ได้วะ อย่างนี้น่าจะแพ้แล้วครับผมการคีไปได้1ตัวแล้วโอ้โหมีไอ้นี้อีก <laughs> แวนการ์ดอาหาเรียบร้อยแพ้ นะผมโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยครับสถิติแพ้เพิ่มมาอีก1เอาแล้วฟอร์เรนมึงจะเอาไงกับกูว่าอย่างนี้วางเดินตรงๆนี้ไม่รอด ตายซะฟอร์เรน พวกน้องกำลังตี dark อย่างนี้พี่ขอยัดขอแจมได้หรือเปล่าแล้วทำการล็อกสองสยองขวัญอย่างนี้ไม่รอดแล้วลิง หนึ่งตัวแล้วสีนี้ต่อเปล่าสีนี้ต่อเปล่าโดนระเบิด <laughs> จะหนีก็ไม่รอดจะวิ่งไปไหนจ้าน้องโจ๊กเกอร์อย่างนี้ขอล็อกเรียบร้อยอย่างนี้ไม่รอดใช้1 combo พอ ขอโทษครับพี่ซีเนียลผมขอโทษผมขอโทษผมแค่ทักทายเฉยๆแล้วผมขออนุญาตวาร์ปกลับไปสวน <laughs> ลิง ผู้เคราะห์ร้ายเอาเปล่ากาลีเอาเปล่าเลือดผมเหลืออยู่แค่นี้นะหิวเปล่าหิวเปล่าโอเคตอนนี้เหลือแค่ฟอร์เรนโจ๊กเกอร์กับกาลีขออนุญาตยิงกาลีไปก่อนครึ่งหลอด <laughs> ของจริงเฮ้ยฟอร์เรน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 ล้ำฟอร์เรนล้ำฟอร์เรนล้ำฟอร์เรนล้ำแล้วทางนี้ขออนุญาตกด1ทีแล้วเราโจ๊กเกอร์ตายแล้ววาง ulti ไปอีกหนึ่งโอเคเก็บมา2แล้วจากนี้จะจบป้อมได้หรือเปล่าผมว่าน่าจะจบได้แล้วมั้งครับเนี่ยฟอร์เรนเอาเปล่าฟอร์เรนคือฟอร์เรนในการป้อมไม่ได้นอนผมรับประกันว่าตัวมันสร้างขึ้นมาเพื่อตีคนไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อตี creep อย่างนี้พี่จบบ้านนะอย่างนี้พี่จบบ้านนะขออนุญาตทักทายน้องฟอร์เรนก่อนดิเรียบร้อยครับไม่มีคนกันป้อมได้อย่างนี้ชนะเลยละกันโอเคครับตอนนี้ชนะ7แพ้2แล้วนะครับก็เกมที่9ต่อไปเกมที่10แล้วนะทุกคนเกมที่10ก็เป็นเกมสุดท้ายของในคลิปนี้แล้วนะผมไปดูกันไอลิกเตอร์เกินไป ไอลิกเตอร์มึงมาป่วนกูแย่ว่ะ โดนใน2ตัวนี้แก้ว เลนบนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอุ้ยลิกเตอร์ไอลิกเตอร์ โดนลิกเตอร์ฆ่า3ตัวแล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชมคือเกมนี้แบบโหโดนลิกเตอร์แบบหวดยับยับป่วนตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมก็ยังโดนป่วนโดนแบบโดนลุมโดนกระทำชำเราเรียบร้อยชนะ7แพ้3ครับผมสำหรับการเล่นดาซี่ทั้งหมด7เกมของผมในวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้นะทุกคนแล้วเราก็เรียบร้อยแพ้เกมสุดท้ายแบบสวยๆเลยคือแบบมันเกินไปลิกเตอร์มันเล็งผมคนเดียวแล้วผมเล่นไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องคือแบบดีไม่ดีผมโดนทีมด่าตอนนี้คือแบบกากจัดไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมให้ไปดูประวัติการเล่นนะครับอันนี้คือแบบ ประวัติการเล่น10เกมต่อเนื่องนะท่านผู้ชมคือแบบบางเกมผมอาจจะไม่ได้โชว์สกอร์ให้ดูอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ยก็ดูตอนจบเอาละกันนี่นะทุกคนสกอร์ทั้งหมดที่ผมได้เล่นมาทั้งหมด10เกมนะครับนี่ตามนี้เลยนะก็ชนะ7แพ้3ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะเป็นไงบ้างสำหรับฝีมือของผมและในคลิปวิดีโอนี้เป็นการรวมไฮไลท์เฉยๆนะครับก็คือแบบถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไป footage ที่ผมอัดมาเนี่ยคือ300นาทีเลยนะครับก็ตัดให้มาเหลือระยะเวลาเพียงแค่14นาทีนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปอยากดูคอนเทนต์อะไรก็บอกกันได้นะครับ